นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ หัวข้อถัดมานะครับจะเป็นการบวกและการลบเศษส่วนของพหุนามนะครับ ในส่วนหัวข้อนี้นะครับ หลักการจะเหมือนกับการบวกลบเศษส่วน เป๊ะเลยนะครับ เราใช้หลักการตรงนั้นเนี่ยนะมาบวกลบเศษส่วนพหุนามเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขอมาทบทวนนะครับ การบวกลบเศษส่วนกันนิดนึงนะครับ อันแรกเลยนะครับ เวลาเราบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ตัวส่วน เท่ากัน อันเนี้ยจะง่ายมากนะครับ เช่นยกตัวอย่างว่าครูมีสี่เหลี่ยมใช่ไหม ส่วนด้วยสามเหลี่ยมบวกกับวงกลมส่วนด้วยสามเหลี่ยม นักเรียนเห็นไหมนะครับว่าอะไร ว่าไอ้เจ้าตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากัน ก็คือเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหม เวลาเราบวกลบเนี่ยให้เรียนเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย นักเรียนก็เอาสี่เหลี่ยมนะบวกกับวงกลมข้างล่างเนี่ยเรารวบไปเลยนะครับ เป็นตัวส่วนตัวเดียวก็คือสามเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ถือว่าง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ถัดมานะครับ จะ ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมนิดเดียวเองนะครับ ก็คือ ตัวส่วน ไม่เท่ากัน เป็นยังไงนะครับ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนดูตามครูแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมส่วนด้วยวงกลม บวกกับสามเหลี่ยมส่วนด้วยดวงดาวแบบนี้ นักเรียนสังเกตนิดนึงว่าอันนี้ตัวส่วนเป็นวงกลมใช่ไหมอันนี้ตัวส่วนเป็นดวงดาวมันเท่ากันไหม มันไม่เท่ากันนะครับ ที่เราเคยเรียนมาเราก็จะใช้คอรนอนะครับในการปรับให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ แต่เนี้ยครูจะสอนเรื่องของการคูณไขว้นะครับ ใครถนัดคอรนอใช้คอรนอก็ได้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ตัวส่วนเนี่ยมันอยู่ในรูปฟอร์มที่มันค่อนข้างซับซ้อน และมันยากมากต่อการที่จะรู้ว่าไอ้คอรนอของมันเนี่ยคืออะไร ฉะนั้นหลักๆเนี่ยครูก็จะอาศัยการคูณไขว้นะครับ นักเรียนก็คูณแบบนี้เลย นะครับ นี่ไงที่เรียกว่าคูณไขว้กัน นะครับ อ่ะคูณเลยเราจะได้เป็นสี่เหลี่ยมคูณกับดวงดาว ถ้าบวกก็ใส่บวก ถ้าลบก็ใส่ลบ แล้วก็สามเหลี่ยมคูณกับวงกลม ตัวส่วนล่ะนักเรียนจะเขียนยังไง ให้เอาตัวส่วนเนี่ยมาคูณกันด้วยนะครับ เราก็จะได้ วงกลมคูณกับสามเหลี่ยมโทษทีคูณกับดวงดาวนะครับ เป็นแบบนี้นะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราจะขอยกตัวอย่างดูนะครับ เราจะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะ ครูจะเขียนตัวอย่างฝั่งนี้นะครับเช่นถ้าเกิดครูมี x ส่วนด้วย3บวก y ส่วนด้วย4เราก็ใส่หลักการคูณไขว้นะครับเราจะเขียนเป็น 4x นะครับบวก 3y ใช่ไหม ส่วนด้วยอะไรเอา3คูณกับ4นะครับแบบนี้ เราก็จะได้เป็น 4x บวก 3y ส่วนด้วย12นี่นักเรียนเราเขียนได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมา จะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งเราจะเจอในบทนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือว่าสมมุตินะครับว่าครูมี สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้จริงๆจะบอกว่ามันน่าจะต่อเนื่องมาจากข้อที่2เลยครูเขียนรวมแบบข้อที่2เลยนะถ้ามีสี่เหลี่ยมส่วนด้วยวงกลมคูณสามเหลี่ยมนะครับบวกกับดวงดาวส่วนด้วย ก้อนเมฆแล้วกันนะคูณกับ สามเหลี่ยมแบบนี้เราจะทำยังไงเราก็ใช้หลักการคูณไขว้เหมือนเดิมนะครับซึ่งเวลาเราคูณไขว้นักเรียนจะเห็นว่าถ้าข้างล่างตัวเลขมันเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาใช่ไหมเราก็เลยให้หลักการแบบนี้ว่านักเรียนตัวที่เหมือนกันคืออะไร คือสามเหลี่ยมไอ้ตัวที่เหมือนกันเนี่ยไม่ต้องเอาไปคูณนะ เราจะคูณเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันก็คือวงกลมกับก้อนเมฆ มาดูเลยว่าทำแบบไหนข้างบนจะได้สี่เหลี่ยมคูณกับอะไร ก้อนเมฆ ทำไมไม่เอาสามเหลี่ยมมาด้วยเพราะว่ามันเหมือนกันทั้งสองอัน ถูกไหมมันเหมือนกันทั้งสองอัน บวกกับ ดวงดาวคูณกับอะไร คูณกับวงกลมถามเหมือนเดิมทำไมไม่เอาสามเหลี่ยมนี้มาก็เพราะมันเหมือนกัน ถูกไหม เราเอามาเฉพาะตัวแค่ตัวที่ไม่เหมือนกัน นักเรียนข้างล่างต้องเอามาคูณกันใช่ไหมนักเรียนเอาวงกลมคูณกับก้อนเมฆ สามเหลี่ยมที่มันเหมือนกันก็ใส่เอาไว้เหมือนเดิมอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับก็คือง่ายๆว่าตัวไหนที่มันเหมือนกันเนี่ยก็ใส่เอาไว้เหมือนเดิมอย่าพยายามที่จะไปยุ่งกับมันนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับครูจะเขียน1ส่วนด้วย 4x ยกกำลัง2นะครับบวกกับ5ส่วนด้วย 10x ยกกำลัง2แบบนี้นะ จริงๆเนี่ยจะคูณไขว้ทั้งหมดเลยก็ได้ ถือว่าแต่ครูลองดูนิดนึงนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่มันเหมือนกันคือตัวอะไร คือตัว x กำลังสองใช่ไหมฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งกับ x กำลังสองเราจะยุ่งเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันก็คือ 4 กับ 10 โอเคนะ เราจะยุ่ง 2 ตัวนี้นะ คูณไขว้เลย ก็จะกลายเป็น1คูณ10 โอเค บวกกับ5คูณ4อ่ะ มาดูข้างล่างกันบ้าง ข้างล่างเนี่ย เอา 4 คูณกับ 10 นะครับ แบบนี้นะ x กำลังสองก็ใส่ไว้เหมือนเดิม อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนักเรียน อันนี้เป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็น 10 ใช่ไหม5 4 20 เป็น 30 30 ข้างล่างเป็น 40 x ยกกำลัง2นะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้จะตอบแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะตัดอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่หลักๆครูอยากให้นักเรียนพยายามดูหลักการตรงนี้นะครับ ตัวที่เหมือนเนี่ยเราก็คงเอาไว้นะครับ เราคูณเฉพาะตัวที่มันแตกต่างกัน ตัวที่มันไม่เหมือนกันคำถามที่เกิดขึ้นว่าจะคูณแบบนี้เลยได้ไหม คูณได้เหมือนกัน แต่ท้ายสุดมันก็จะมาตัดกัน แล้วคำตอบที่ได้ก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะครับทำไมเราถึงทำแบบนี้ เพราะว่าตัวเลขมันจะได้น้อยๆหน่อยนะครับ โอเคนะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างจริงๆกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกๆเนี่ยต้องขอบอกว่าง่ายมากนะครับ ง่ายมาก อันนี้เป็นเศษส่วนพหุนาม อันนี้ก็เศษส่วนพหุนาม เขาต้องการเอามาบวกกัน นักเรียนเล็งนิดนึงซิว่าตัวไหนที่เหมือนกันเนี่ย ตัวของส่วนใช่ไหมก็คือ x ถ้าตัวส่วนเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะทำยังไง เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็คือเอา 4 บวกกับ 5 นะครับ ส่วนด้วย x แบบนี้ ตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไร 4 บวกกับ 5 เป็น 9 9 ส่วนด้วย x นะครับ ถัดมาข้อที่ 2 ถึงแม้ตัวข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น x มันจะเป็น a กำลัง2ก็ตาม ก็อย่าไปซีเรียส อย่าไปตื่นเต้นมากมายนะครับ ดูแค่ว่ามันเหมือนกันก็เพียงพอนะครับ ก็จะได้เป็น1บวก9ส่วนด้วย a ยกกำลัง2ก็คือ 10 ส่วนด้วย a ยกกำลัง2นะครับ เราได้คำตอบออกมาแบบง่ายๆเลยนะครับ